สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามาจับแมงมันครับผม ดูดูสิครับกำลังออกมาครับเราเจอรูแล้วครับผม ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ได้แล้วครับ โอ้ดูหน้าคนนี่ดูหน้าคนเก็บได้ล็อก ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่แมงมันของดีของโปรดครับผมแพงครับอ่าเก็บปิดไฟครับปิดไฟได้แล้วครับ ครับแม่ตัวเท่านี้
ปุ่นหัว
ลูก อ่าลูกมันตัวจะขนาดไหน โอเคท่านผู้ชมครับนี่คือ ของหากินแบบบ้านๆครับแม่โหตัวเล็กแต่สวดมากครับผม ออกมาเรื่อยๆครับผม
มันกำลังออกอยู่
นี่กำลังออกมาอยู่ นี่คือแมงมัน
รับประทานแล้วอร่อยเลยครับ
ว่าอะไรนะอุทัยนะ
รับประทานแล้วอร่อยมากครับแมงมันแบบ
โอเค
พื้นบ้านของพื้นบ้าน
อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเราหากินแบบมันออกมาแล้วครับ โอ้ครับ วันนี้เราจะเฝ้า เนี่ย ตรงเนี้ยทั้งคืนนะ โอเคนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะได้มีคลิปลงใหม่ๆครับผม ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับดูสิครับ ออกมาแล้วครับจับสิครับจับสิครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม